ทฤษฎี 8 ข้อที่บอกว่าใครคือมนุษย์ต่างดาว และมาทำอะไรที่โลกมนุษย์ หลายๆคนเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวไม่มีอยู่จริง แต่จะเป็นไปได้หรือที่จักรวาลที่แสนกว้างใหญ่ไพศาล และมีโลกเป็นเพียงผงธุลีเล็กๆ จะเป็นสถานที่เดียวที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ หลายต่อหลายครั้งที่มนุษย์มักพบหลักฐานเกี่ยวกับการมาเยือนนอกโลก เช่น การพบเจอ UFO ตามสถานที่ต่างๆ ทั้งในโลกและนอกโลก รวมไปถึงมนุษย์ต่างดาวที่มีลักษณะตัวโตตัวเล็ก แล้วถ้าเกิดมนุษย์ต่างดาวมีจริงแล้วแล้วก็ พวกเขาเป็นใคร แล้วมาทำไมที่นี่ วันนี้ทางทีมงาน The Story ขอนำเสนอ ทฤษฎี 8 ข้อที่บอกว่าใครคือมนุษย์ต่างดาว และมาทำอะไรที่โลกมนุษย์ มาลองดูทฤษฎีเหล่านี้กัน แล้วคุณลองตอบตัวเองดูสิว่า ข้อไหนที่คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง ทฤษฎีข้อที่ 1 มาเฝ้าดูการเติบโตของพวกเรา พวกเขาอาจจะไม่ได้มาดีหรือมาร้าย อาจจะแค่เหมือนมนุษย์ที่เจอสัตว์แปลก จึงอยากเฝ้าดูอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ ค่อยๆเรียนรู้การเติบโตของพวกเราไปอย่างช้าๆ แต่ไม่เข้ามายุ่งย่ามอะไร ทฤษฎีข้อที่ 2 มาศึกษามนุษย์โลกและศึกษาโลกใบนี้ หลายครั้งที่มีข่าวเกี่ยวกับมนุษย์โลก ถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไป อาจเป็นไปได้ว่าพวกเขาต้องการมาศึกษามนุษย์ เข้ามาศึกษาโลก เนื่องจากสภาวะแวดล้อม และเผ่าพันธุ์ของพวกเรากับพวกเขานั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทฤษฎีข้อที่ 3 มาหาแหล่งทรัพยากรบางอย่าง มีหลักฐานการพบ UFO ในสถานที่ที่ห่างไกลออกไป อย่างเช่น ในเขตแอนตาร์กติก หรือในเขตเทือกเขาหุบเขาทุรกันดารในประเทศต่างๆ ไม่แน่ว่าพวกเขาอาจกำลังนำทรัพยากรของเราออกไปใช้ยังบ้านเกิดของพวกเขา ซึ่งอาจเป็นแร่ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพวกเขาก็เป็นได้ ทฤษฎีข้อที่ 4 มาแลกเปลี่ยนความรู้วิทยาการต่างๆ จริงๆ แล้วมนุษย์ต่างดาวอาจมีการติดต่อกับรัฐบาลสหรัฐอย่างลับๆ โดยที่พวกเราไม่เคยรู้มาก่อน อาจเป็นการตกลงอะไรกันบางอย่าง เช่น การแลกเปลี่ยนความรู้วิทยาศาสตร์ วิทยาการในด้านต่างๆ รวมไปถึงวัฒนธรรมอีกด้วย ทฤษฎีข้อที่ 5 เตรียมมายึดครองโลก อาจฟังดูเวอร์เหมือนหนังไปหน่อย แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่พวกเขาอาจกำลังศึกษาการเรียนรู้พวกเราอยู่ โดยหาจังหวะเหมาะๆในการเข้ามาอยู่ร่วมกัน อาจเป็นไปได้ทั้งการใช้ไม้อ่อนมาแบบเจรจาทางการทูตโดยสันติวิธี หรืออาจจะมาไม้แข็ง เข้าโจมตีพวกเราโดยที่ไม่ทันตั้งตัวก็ได้ ทฤษฎีข้อที่ 6 มนุษย์ต่างดาวเป็นผู้สร้างพวกเราขึ้นมา ในอดีตกาลภาพประวัติศาสตร์ตามฝาผนังในประเทศอียิปต์หรือตามโบราณสถานต่างๆ มักมีปรากฏให้เห็นถึงการมาเยือนที่คาดว่าเป็นของมนุษย์ต่างดาว หรือจริงๆแล้ว มนุษย์ต่างดาวอาจเป็นผู้สร้างมนุษย์ขึ้นมาตั้งแต่แรก และยังคอยเฝ้าดูพวกเรา เหมือนพวกเราเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆ ในดวงดาวใบเล็กๆ ก็เป็นได้ ทฤษฎีข้อที่ 7 มนุษย์ต่างดาวคือชาวโลกที่มาจากอนาคต หรือจริงๆ พวกเขาอาจไม่ได้มาจากดาวดวงไหนเลย แต่เป็นมนุษย์โลกที่มาจากอนาคตอันไกลโพ้น UFO อาจจะเป็น Time Machine พวกเขาอาจมาเพื่อศึกษาสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอดีต พวกเขาอาจไปทุกยุคทุกสมัย ซึ่งบางครั้งเราก็มีภาพประวัติศาสตร์บางภาพที่เห็นเหมือนกับมนุษย์จากโลกอนาคตอยู่ในนั้น ทฤษฎีข้อที่ 8 มนุษย์ต่างดาวเป็นมนุษย์ในอดีตที่อาศัยอยู่ที่ใดที่หนึ่ง ถ้ามนุษย์จากอนาคตอาจดูเวอร์ไป จริงๆแล้วพวกเขาอาจเป็นมนุษย์ในสมัยอดีต ที่เคยอยู่ในอาณาจักรที่รุ่งเรืองสุดขีด มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าพวกเราในสมัยนี้ แต่เกิดล่มสลายไปด้วยสาเหตุบางอย่าง จนทำให้พวกเขาต้องย้ายไปอยู่ในสถานที่ที่เราไม่รู้จัก อาจจะอาศัยอยู่ในโลกปะปนกับพวกเรา อยู่ใต้ดิน ใต้ทะเลลึก หรืออาจจะอยู่นอกโลก และพวกเขาอาจจะคอยช่วยเหลือเราอยู่ ไม่ให้ต้องเกิดเหตุการณ์เลวร้าย เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอดีต แล้วคุณล่ะ คิดว่าข้อไหนที่เป็นไปได้มากที่สุด?